โอ้โห สวยจัง เงินในมือสั่นเลยในตอนเนี้ย รถตู้สักคัน ไปดีกว่าค่ะ ตามหาผู้รู้ <laughs> เด อยากได้รถตู้สักคันหนึ่ง เอาที่แบบไม่ต้องไปดูเครื่องอะไรมากมายอะเขาไม่มีคนดูให้ ไปดูไหนดีอะ
ก็ไปดูที่เขามีการประมูลกันนั่นน่ะ
รถประมูลเหรอ
ใช่
เออ ค่อนข้างไว้ใจได้หน่อยใช่ไหม
ที่เชียงใหม่ก็มี
อ่ะเหรอ โอเค ไปหาข้อมูลกันดีกว่า อยู่หางดง
มีงาน Van Carnival เทศกาลประมูลรถตู้มือสอง 31 ตุลาคมนี้ด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องของอลอง และเมื่อกี้ที่เราอยากจะได้รถตู้ดีๆ เอาไปทำ campervan สักคันหนึ่งหาข้อมูลละน่าสนใจมากๆก็คือการประมูลรถตู้นะคะ และวันนี้เราอยู่กันที่นี่เลยกับสหการประมูลสาขาเจียงใหม่เจ้าปรบมือ ที่นี่จะมีรถตู้รุ่นอะไร และมีความน่าสนใจมากน้อยขนาดไหน ให้ทุกคนมาประมูลไปใช้กับการทำรถตู้แบบ campervan ไปดูกันข้างในดีกว่าค่ะ วันนี้จะมีกี่รุ่นและน่าสนใจขนาดไหนไป มาแล้วและนี่ก็คือบรรดารถตู้ที่พร้อมจะให้ทุกคนเป็นเจ้าของด้วยวิธีของการประมูลง่ายๆจะประมูลแบบไหนยังไงเดี๋ยวช่วงท้ายเรามาดูกันค่ะ คันไหนดีเลือกไม่ถูกเลยถ้ามีสัก20 ล้านจะซื้อทั้งหมด <laughs> จะรู้สึกว่ามันสวยนะแต่ว่ามันก็เป็น รถตู้อะเหมาะกับการเอาไปทำสีอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะได้แล้วก็ สวยเป๊ะเลย คันนี้ อันนี้แหละเหมาะกับเรามากนะคะเป็นคอมพิวเตอร์เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวไอ้เรื่องของเครื่องยนต์รายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยถามพี่ๆเจ้าหน้าที่แต่ว่าอันเนี้ยคือด้วยรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็ความสวยของตัวสีเนาะมันเป็นสีขาวอ่ะมันน่าจะไปทำอะไรได้ง่ายหรือว่า เราจะชอบรถสีขาวเพราะมันตกแต่งข้างในเป็นโทนสีครีมสว่างสวยมาดูข้างในกันดีกว่าอันนี้เอาข้างนอกก่อนนะ เปิดออกมาสำหรับคันนี้ โอ้โห สวยมากค่ะ รุ่นนี้เนี่ยเพดานค่อนข้างสูงแล้วก็ด้วยเบาะอะไรเขาอะจริงๆห้องโดยสารเขาสวยอยู่แล้วนะแต่เดี๋ยวถ้าเราจะทำ campervan อะเราต้องเอาเบาะออกนะคะก็ไม่ได้ใช้แล้วล่ะพวกนี้พับเบาะก่อน อึ๊บ <laughs> ยังไงเนี่ย <laughs> พับไม่ได้ <laughs>
โอเค
อ่ะลองดู ได้ไหมอ๋อได้ละประมาณนี้นะคะแล้วก็เบาะพับลงมานี่น่าจะสุดละเพื่อที่เราจะเข้าไปข้างในเนาะไป ห้องโดยสาร3แถวที่กว้างมากๆความสูง165เซนติเมตรมันจะประมาณนี้อาจจะต้องก้มหัวอยู่นิดหน่อยเนาะแต่ ดูจากตรงนี้แล้วนอนกันได้แบบ3คนสะดวกสบายเลยค่ะสุดมือเลยนะคะประมาณ1วาด้วยกัน และข้างในตรงนี้ความกว้างของตัวรถนะ ใหญ่มากยาวมากค่ะใหญ่ยาว เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ เอาจริงๆเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เราควรจะต้องทำเป็นรถ campervan หรือว่าเป็นการนอนในรถที่น่าสนใจของเราในครั้งต่อๆไปมาก ทีนี้ ไอ้รุ่นนี้ที่ชอบอีกอันนึงคือม่านสีม่านเนี่ยเอาจริงๆนะไม่ต้องไปทำอะไรแล้วอะมันเป็นม่านที่เดี๋ยวดูก่อนกรองแสงด้วยนะคะเนี่ยด้านนี้เขาจะมีแบบเป็นเคลือบ กรองแสงกัน UV เนาะก็จะไม่ร้อน จริงๆ นอนแนวขวางได้เลยค่ะ <laughs> อันนี้คือขาแบบพอดีเลยนะ ถ้าเราทำคันนี้เป็นแนวขวางได้ก็มีพื้นที่แบบได้เยอะมาก จะเอาห้องครัว เอาห้องนั่งเล่น
เอาห้องนอน เอาห้องน้ำ เอาสนามเด็กเล่น เอาลานหญ้ามาใส่ก็ได้
เยอะไป <laughs> ใส่ไม่พอ ใส่ไม่พอ
มันต่างจากคันโน้นยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อย feel
คันไหนเอ่ย คัน
คันที่เรา ความต่าง
ความต่างเหรอคะ ต่างจากปาเจโร่ยังไง ต่างเยอะมาก เยอะแบบ เยอะเลย แล้วก็ตอนนี้เรามีโปรเจกต์เราอยากได้รถตู้จริงๆ ที่จะเอาไปทำเป็น campervan เพราะว่ามันสะดวกสบายแบบเนี้ย ความต่างคือเพดาน <laughs> เพดานของรถสไตล์ SUV หรือว่ารถแบบ PPV ทั้งหลายเนี่ยมันจะต่ำกว่านิดนึงก็คือเนี่ยประมาณเนี้ยเราจะนั่งละ อันนี้คือพื้นที่นั่งนะ เราจะนั่งอย่างนี้แล้ว แล้วหัวมันจะพอดีเลยอะ เพราะฉะนั้นอันนั้นก็จะได้ในเรื่องของความสบายที่มากกว่ารถเก๋ง แต่ว่าถ้าเอาที่สุดเลยของ campervan ก็ต้องเป็นรถตู้ ก็คือแบบนี้แหละ เราจะมีพื้นที่ยืน พื้นที่นั่ง พื้นที่แบบ ยกไม้ยกมือโบกไม้โบกมืออะไรอย่างนี้ได้เยอะมาก พูดถึงเรื่องการ built in ข้างในเนี่ยมันมีหลายแบบด้วยกันเนาะ ถ้าเป็นต่างชาติเขาก็จะ built in แบบสวยๆเรียบๆเป็นสีขาวเป็นแผ่นเรียบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่เราชอบส่วนตัวเราคือชอบงานไม้ คนไทยเราที่ทำส่วนมากจะทำเป็นงานไม้ แล้วงานไม้อะมันสวยมากด้วยนะ มันสีมันเข้ากันน่ะ มันดูอบอุ่น มันเข้ากับไฟสีเหลืองสีส้มไฟประดับ ไฟปิงปองทั้งหลายอะ มันจะทำให้เรารู้สึกอุ่นใจเหมือนอยู่บ้าน หรือบางคนน่ะนอนในรถเยอะกว่านอนในบ้านอีก สำหรับพี่ๆที่อาจจะทำงานออกไซต์งาน หรือว่ามีความจำเป็นต้องทำงานบนรถนะคะ มันตอบโจทย์มาก แล้วมันเป็นเรียกได้ว่าเป็นบ้านอีกหลังนึงของคนท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นแล้วการมีรถตู้ดีๆสักคันหนึ่ง built-in สวยๆในสไตล์ที่เราชอบ สไตล์ที่เรารักอะ มันมีความสุขมาก เอาง่ายๆแค่ปาเจโร่ที่ปั๊มใช้ทุกวันอยู่อย่างเงี้ย มันมีความสุขทุกครั้งของการออกทริป มันมีความสุขที่ได้เห็นการตกแต่งรถในสไตล์เรา นอนในรถ แล้วก็เพลิดเพลินกับบรรยากาศ ทะเลหมอก อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นรถตู้มันก็จะยิ่งสบายมากไปกว่านั้น แล้วมันอาจจะทำให้มีหลายๆคน คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าสมาชิกครอบครัวไปกับเราได้เยอะ อันนี้คือข้อดีของการมีรถบ้าน ที่ตอนนี้มันเริ่มมีความนิยมมากขึ้นในบ้านเรา มีหลายๆสถานที่ในการตอบรับ มีจุดชาร์จไฟ มีจุดอำนวยความสะดวก จุดแคมปิ้งนะคะ จุดจอดรถนอนที่เยอะมากๆเลย ก็อยากให้เป็นอีกแนวทาง ที่หลายๆคน ลองมาเที่ยวในเส้นทางนี้ดูบ้าง แล้วคุณน่าจะติดใจเหมือนเรา ปึ๊บ อู กว้างใหญ่มาก หลายๆรถเนี่ยจะใช้ห้องน้ำมาอยู่ส่วนท้ายก็มี บางคันจะอยู่หลังเบาะของคนขับ หรือว่าฝั่งแบบช่วงต้นรถเลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็อยู่ที่ไอเดียของการจัดวางเนาะ แต่ว่า สุดยอดอะคันนี้คือมันสูงมากแล้วตรงเนี้ยหลายๆคนใช้เป็นเหมือน ที่นั่งเล่นก็คืออาจจะไม่ต้องติดออนนิ่งข้างรถเลย ใช้ตรงนี้แหละนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้มีอะไรมานั่งตรงนี้เป็นแคมป์ได้อยู่ข้างหลังตรงนี้เลย หรือเราจะนั่งเล่นตรงนี้ก็ได้ เวลาที่ มีแดดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราใช้ประตูท้ายรถของรถตู้อะนั่งเล่นตรงนี้ได้เลย เอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วอะ ถ้าเราไม่ได้สูงมากเนี่ยเราอาจจะนอนในแนวนี้ได้นะ คือลองดูก่อนนะแค่นั่งแบบนี้ก็คือสบายมากๆแล้วแต่ว่าถ้านอนน่ะจริงๆอาจจะได้อยู่ด้วยเราต้องมาดูเรื่องของความกว้างของห้องโดยสารอีกทีนึงว่ามันสามารถจะนอนได้ไหมแต่หลายๆคนที่เห็นนะเขาทำเป็นแนวขวางแบบนี้เหมือนกันนะคะก็น่าสนใจแหละ นี่ก็เป็น ส่วนคนขับที่ถ้าเราจะต้องขับจริงอ่ะเราก็ต้องศึกษาไว้ โอเคค่ะเกียร์ธรรมดาแบบนี้สบายมากเพราะว่าปั๊มขับรถจากเกียร์ธรรมดามาก่อน เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยแต่ว่าที่เราจะต้องห่วงในเรื่องของการขับรถตู้ก็คือช่วงของรถตู้ที่มันจะแตกต่างกับรถโดยปกติทั่วไปเพราะว่าหน้าของรถตู้มันจะสั้นอันนี้เราต้องไปฝึกหรือว่าไปหัดเพิ่มเติมแต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหากับเรา เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่มาคันที่เราสนใจเนี่ยเป็นเครื่องดีเซล ซึ่งอันนี้แหละเราอยากได้ดีเซลมากกว่าเพราะว่าดีเซลมันก็จะราคาถูกเนาะน้ำมันราคาถูกกว่าเบนซินและรุ่นนี้ ก็เป็นเกียร์กระปุกหรือว่าเกียร์ธรรมดาที่เวลาเราขับขึ้นดอยขึ้นเขาเนี่ยมันขับสนุกกว่าแล้วมันก็ให้เราสามารถเปลี่ยนเกียร์กันได้แบบ ตามสภาพถนนเลยอะอันนี้คือข้อดีนะแต่บางคนอาจจะชอบเกียร์ออโต้เพราะว่าไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะก็ปล่อยให้มันวิ่งของมันเองแต่ปามาชอบขับรถเกียร์ธรรมดาเวลาขึ้นดอยมัน จะสามารถกำหนด ทุกอย่างได้ด้วยตัวของเราเองนะคะอันนี้ก็น่าสนใจเป็นอีกหนึ่งไอเดียแต่ว่าใครชอบอ่ะในเครื่องยนต์แบบเบนซินหรือว่าชอบในการขับขี่ที่สบายของเครื่องยนต์แล้วก็เรื่องของเกียร์อัตโนมัติอันนี้แล้วแต่ความชอบได้เลยแต่ส่วนมากเท่าที่เจอนะถ้ารถตู้ที่เอาไปทำ campervan ก็จะเป็นแบบดีเซลกับเกียร์กระปุกหรือว่าเกียร์ธรรมดาแบบนี้อันนี้ตอบโจทย์มากคืออยากได้เลยอะรุ่นเนี้ยเรามีโจทย์ไว้ในใจแต่ว่าเดี๋ยวที่สำคัญคือเราก็ไปดูเรื่องของราคาแล้วก็รุ่นนี้ปี 2011 10 ปีกับการใช้งานแล้วก็สภาพต่างๆตามที่เห็นน่ะคุ้มคำว่าคุ้มเลยแหละ อีกคันหนึ่งที่ สีอ่ะเขาแตกต่างไปเลย อันนี้ก็อาจจะดุดันนิดนึง แต่ว่าจริงๆแล้วผู้หญิงอ่ะเหมาะกับไซส์นี้เหมือนกันนะ นั่นคือ Toyota Alphard ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าห้องโดยสารน่ะเขาน่าสนใจยังไง แล้วก็เราจะเอาไปทำ campervan ได้ไหม ข้อดีของรุ่นนี้คือจะเป็นเรื่องของความสะดวกสบายกระทัดรัด แต่ว่าหลังคาอาจจะไม่ได้สูงเท่าพวก Commuter หรือว่ารุ่นอื่นๆที่เป็นรถตู้แบบหลังคาสูงเนาะ ไปดูข้างในว่ามันสามารถจะทำได้ไหม ว้าว ตัวนี้จะเป็นเก้าอี้ที่สามารถเลื่อนได้เหมาะกับการนั่งแบบสบายๆมาก คือเป็นรถตู้ที่ เรียกว่าหรูเลยอะเป็นภายในห้องโดยสารแบบหรู ไม่ได้เน้นบรรทุกคนเยอะ เบาะมีอยู่ 4 คน 4 ที่นั่งนะคะ แต่ว่าถ้าเอาเบาะออกปุ๊บอะมันก็กว้างมากเหมือนกันนะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรกว่าๆเกือบ 3 เมตรจาก หลังคนขับ อันนี้น่าสน และ ความน่าสนใจของรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งคือ ประตูเปิดได้2ด้าน เพราะฉะนั้นลมมันจะโกกมาก เวลาที่เราไปจอดนอนหรือว่าไปจอดที่ไหนอย่างเงี้ยลมมันจะเข้าระบายอากาศดีเนาะ นี่แหละ Alphard จะมีข้อดีก็คือประตูเปิดอยู่2ทางนะคะ แล้วก็ถ้าเปิดท้ายรถก็จะเป็นเปิดได้3เลย ลมจะระบายอากาศดีมาก นี่แหละ
VIP ไหม
<laughs> VIP มากๆ VVIP <laughs> เลือกไม่ถูกอะ รวยซื้อ2คันไปเลย โอ้โห <laughs> ถามก่อนว่าเอาเงินไหนซื้อ <laughs> ก็เป็นอีกรุ่นที่ฮอตฮิตสำหรับการเอามาทำ campervan ก็คือ Toyota Alphard นั่นเองค่ะ มันจะกระทัดรัดนะสำหรับใครที่รู้สึกอยากจะขับแบบคล่องตัว เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นๆ ก็จะขับแบบสไตล์รถตู้เลยเนาะ อันนี้มันจะเป็นลักษณะ กึ่งๆแบบรถตู้กึ่งๆการเดินทางที่สะดวกสบายแล้วไม่ได้เป็นขนาดของรถตู้จ๋าขนาดนั้นนะคะ เป็นขนาดที่พอดีพอดีผู้หญิงก็ขับได้ ผู้ชายก็ขับได้ แล้วก็มันจะมีในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกที่เยอะ แล้วที่สำคัญคืออย่างที่บอกประตูเขาเปิดได้2ด้าน อันนี้คือจุดดีแล้วก็จุดเด่นที่น่าสนใจของรุ่นนี้ ยังไงใครสนใจของ Alphard ก็ลองไปหา reference หรือว่าไอเดียในการทำ campervan ในรุ่นนี้มีเยอะมากเหมือนกัน ลองดูแล้วก็ตัดสินใจเลือกซื้อกันได้อีกรุ่นหนึ่งที่นี่มีให้ประมูลเหมือนกันสำหรับคันนี้สีดำนะคะ ลองมาดูกันได้ค่ะ
โดยเราจะมีเทศกาลประมูลรถตู้มือสองในวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคม 2564 ค่ะ ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋าย ในงานนี้เราจะมี partner ที่มาแนะนำและก็เป็นไอเดียให้สำหรับท่านที่สนใจกับการ built-in campervan ในสไตล์แบบรถตู้ อย่าพลาดนะคะ ไปเจอกันได้กับเทศกาลประมูลรถตู้มือสอง Van Carnival กับสหการประมูลค่ะ
หลังจากที่เราได้ดูไอเดียภายในรถแล้ว หรือว่าปั๊มได้พาชมในรถกันแบบจริงจังแล้วนะคะ ทีนี้แหละเริ่มจะอยากเป็นเจ้าของทำยังไงสำหรับที่นี่กับสหการประมูล ตอนนี้นะคะด้วยสถานการณ์ของโควิดเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของการประมูลออนไลน์ 100% เลย เราจะไปกันที่เว็บไซต์ AUCT นะคะ ก็คือชื่อของที่นี่เลย www.auct.co.th นะคะ เราจะเข้าไปที่เว็บไซต์นี้เพื่อทำการสมัครสมาชิกนะคะ ไปสมัครสมาชิกกันได้ค่ะ ในช่องของการกดประมูลออนไลน์นะคะ แล้วก็ไปที่ AUCT Live นั่นเองค่ะ หลังจากการสมัครแล้วนะคะ ข้อมูลต่างๆที่ลงทะเบียนอันนี้จะเป็นข้อมูลสำคัญมากๆ หลังจากที่เราประมูลชนะ เขาจะให้ชื่อของเจ้าของก็คือชื่อของผู้ลงทะเบียนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้เจ้าของรถเป็นชื่อของใคร การลงทะเบียนคือสำคัญจะต้องเป็นข้อมูลของคนนั้นเลยนะคะ และที่สำคัญเราจะมี SMS ส่งไปให้ยังเบอร์ที่ลงทะเบียนค่ะ เพื่อที่จะได้รับหมายเลขในการประมูลนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักเลยหรือว่าหัวใจสำคัญในการเข้าประมูลค่ะ โดยที่สหการประมูลตรงนี้ก็จะมีช่วงของการประมูลนะคะ ในทุกๆวันเสาร์เวลา 10:30 นอันนี้จะเป็นรอบประจำแล้ว แต่จะมีรอบพิเศษสำหรับสินเชื่อต่างๆ ที่เขาจะมาให้ทุกท่านได้ประมูลด้วยเช่นเดียวกัน ก็ติดตามผ่านทางหน้าเว็บไซต์กันได้ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะก็ยังมีในเรื่องของการประมูลนะคะ ที่อันนี้สำคัญเลยนะคะ อยากจะให้ทุกคนได้มาดูรถกันก่อนค่ะ เราจะเปิดให้มาดูรถใน 1 วันก่อนการประมูลค่ะ ในสาขาจังหวัดเชียงใหม่ สมมุติว่าเราอยากจะได้นะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยมาดูของจริงกันก่อนเลยในวันก่อนวันประมูลนะ เพราะว่าในวันประมูลเนี่ยห้ามนะคะ เราจะปิดไม่ให้ทุกท่านได้มาดูรถได้ค่ะ เพราะว่าเราจะต้องเอารถไปให้โฆษกนะคะ ในการทำการไลฟ์สดนะคะ หรือว่าผ่านช่องของการประมูลออนไลน์นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราประมูลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาทุกท่านไปเข้าสู่ระบบค่ะ ผ่านนะคะ ACUT Live นั่นเองค่ะ จะได้หมายเลขในการประมูลอย่างที่บอกกันไปนะ แล้วก็จะมีการประมูลนะคะ เราจะเริ่มบิดกันค่ะ ให้กดราคากันหรือว่ากดบิดนะคะ ปรับขึ้นครั้งละ 2,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ และท่านที่เป็นผู้ชนะการประมูลในรถรุ่นนั้นเนี่ย เราจะมี SMS แจ้งไป ก็เท่ากับว่าคนที่ไม่ได้ชนะการประมูลในรุ่นนั้นจะไม่มี SMS แจ้ง ส่วนคนที่ได้รถคันนั้นหรือว่าชนะการประมูลเนี่ยเราก็จะมี SMS แจ้งไปยังเบอร์ที่ได้ลงทะเบียนกันไว้นะคะ ทีนี้นะคะหลังจากที่เราได้รถแล้วหรือว่าเป็นเจ้าของแล้วค่ะ ก็จะมีในเรื่องของรูปเล่มนะคะ หรือว่าชุดโอนกับเล่มทะเบียนนะคะ หลังจากที่ชำระค่าตัวรถแล้วนะคะ เราจะมีเวลาในการดำเนินการทั้งหมด 30 วัน หรือโดยประมาณ 1 เดือน นับจากวันที่ทำการประมูลนั่นเองค่ะ โดยบริษัทนะคะจะมีการส่งเล่มทะเบียนกับชุดโอนนะคะ ไปยังที่อยู่ทางไปรษณีย์ผ่าน EMS นะคะ ก็คือแบบได้ด่วนเลยนะ โดยที่ไม่มีค่าบริการเพิ่มเติมแล้วค่ะ ถือได้ว่าก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นหรือว่าสมบูรณ์สำหรับการเป็นเจ้าของรถกับการประมูลโดยสหการประมูลนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้ 3 วันนะคะ หลังจากที่เราชนะการประมูลจะต้องรีบดำเนินการในการจ่ายเงินนั่นเองค่ะ เราจะอนุโลมหรือว่าไม่นับรวมในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งความใจดีมากๆเลยของที่นี่ ยกตัวอย่างเช่นเราประมูลได้ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยตัดไปได้เลยนะคะ ให้คุณได้มีเวลาในการเตรียมเอกสารต่างๆ หรือว่าชำระเงิน เราจะไปนับกันอีกทีในวันจันทร์อังคารพุธก็คือ 3 วันทำการนะคะ ที่จะให้ทุกท่านต้องรีบมาชำระการเป็นเจ้าของนั่นเองค่ะ
เน้นย้ำอีกครั้งนะคะกับงานเทศกาลประมูลรถตู้มือสอง Van Carnival โดยสหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายค่ะ ให้ทุกท่านได้ไปชมรถกันได้ภายในวันเสาร์ที่ 30 ตุลาคม เวลา 10 โมงเป็นต้นไป เพื่อที่จะมาประมูลรถกันในวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคม และจะได้เจอกับ partner ตัวอย่างรถ built-in สวยๆ มากมายในงานนี้ไปกันให้ได้ค่ะ
มาถึงในช่วงท้ายแล้วนะคะ ก็ได้เห็นไปแล้วทั้งในตัวรถ รายละเอียดรถ รายละเอียดของการประมูล เพราะฉะนั้นเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆค่ะ ให้คนที่อยากจะมีรถเป็นแบบสไตล์ของ campervan นะคะ หรือว่ารถตู้ที่นอนใช้ชีวิต แล้วก็ไปเที่ยวในสถานที่สวยๆแบบนี้ ให้ได้ตัดสินใจกันง่ายมากขึ้น และตอนนี้ก็คือเป็นระบบออนไลน์ 100% นะคะ อย่าลืมเข้าไปที่เว็บไซต์ของสหการประมูลด้วย ที่สาขาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็เดินทางง่ายๆเลยสะดวกมากอยู่บนเส้นถนนเชียงใหม่หางดงนั่นเองนะคะ ใกล้ๆแล้วก็ไม่ไกลกันเลยจากแมคโครนะคะ แล้วก็รวมไปถึง ห้างซื้อขนาดใหญ่อย่างเช่นพวกบิ๊กซีต่างๆค่ะ ก็เดินทางสะดวกด้วย ลองดูกันได้ค่ะ จะเห็นสถานที่ที่กว้างขวางมากๆเลยของสหการประมูลสาขาจังหวัดเชียงใหม่แบบนี้ หรือนะคะอยากจะไปดู ในรุ่นนะคะผ่านทางออนไลน์นะคะกับรุ่นรถต่างๆเลยค่ายรถที่สนใจราคาต่างๆที่ตั้งใจอยากจะเป็นเจ้าของก็ไปดูกันที่เว็บไซต์อย่างที่ได้บอกกันไปนะคะเพราะฉะนั้นและอยากจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะให้คนที่สนใจเนี่ยเขาได้มาเป็นเจ้าของกันแบบง่ายดายมากขึ้นแล้วก็กำหนดงบประมาณของตัวเองได้โดยการกดบิดในแต่ละครั้งนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นยังไงแล้วฝากเอาไว้กับที่นี่แล้วกันนะคะเป็นอีกหนึ่งอาณาจักรในการประมูลรถมือสองมีตั้งแต่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์รถทุกค่ายชั้นนำเลยนะคะแล้วก็รถขนาดใหญ่แบบในเรื่องของแท็กเตอร์อะไรอย่างนี้มีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองเข้ามาดูได้ค่ะนึกถึงในเรื่องของการประมูลรถก็ต้องนึกถึงที่นี่ก่อนเลยกับสหการประมูลนะคะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งที่ใครพูดถึงการประมูลแล้วต้องนึกถึงที่นี่เลยค่ะ เจอกันนะคะสำหรับในคลิปหน้ากับอลองค่ะวันนี้เรามาให้ทุกคนได้เต็มอิ่มกับ รถตู้นะคะที่เอาใจสายของ campervan ค่ะส่วนคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปเจออะไรเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับในเรื่องของการเที่ยวแบบนี้ก็ติดตามทางช่องของอลองให้ดีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะกดกระดิ่งแล้วก็ถูกใจให้กับเราในแต่ละคลิปเรารับประกันว่าเราจะเป็นช่องที่สร้างสรรค์เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเที่ยวให้ทุกท่านได้เจอกันนะคะสำหรับวันนี้ภาพของเราจะสวยงามนิดนึงเพราะว่าเราจะมีทีมงานในการถ่ายทำนะคะอาจจะมาคนเดียวแบบไม่ได้ละเพราะว่าแต่ละมุมเนี่ยเราอยากจะให้ทุกคนได้ไปเห็นแบบชัดเจนเราก็เลยมีทีมงานด้วยนะคะก็ต้องเจอกันได้เลยกับทีมงานของเราค่ะใครที่สนใจนะคะอยากจะได้คลิปวิดีโอสวยๆแบบนี้เครดิตอยู่ท้ายคลิปนั่นเองนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะจนจบสำหรับในคลิปวิดีโอนี้กับสหการประมูลและเจอกันใหม่คลิปหน้าไปกินไปเที่ยวและไปจอดรถนอนไปกางเต็นท์นอนที่ไหนติดตามกันได้กับปาล์มและช่องอลองในคลิปหลักทุกๆวันอาทิตย์ 3 ทุ่มตรงเจอกันที่ YouTube นะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย